เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่างยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 14 เดือนตุลาคม 2564 นะครับผม วันนี้นะผมจะมารีวิวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปืนหน้าไม้MINI นะครับผม ตัวนี้นะครับผมทำจากโลหะนะครับ รุ่น TX-38 นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของของแถมกันก่อนนะครับ ของแถมนะครับผม ทางร้านนะครับจะแถมเลเซอร์ให้นะครับ นี่นะครับเลเซอร์ผมติดไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของลูก 6 มิลนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นลูกดอกนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้สามารถยิงลูกดอกได้นะครับ ยิงลูก 6 มิลได้นะครับ ลูกดอกก็ประมาณนี้นะครับผม แถมให้ 5 ลูกเลยนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับผม หกเหลี่ยมนะครับผม หกเหลี่ยมตัวนี้สามารถเป็นไขควงได้ เป็นหกเหลี่ยมได้นะครับ แถมให้ 2 ชุดนะครับผม เอาไว้ซ่อมบำรุงนะครับผม เลเซอร์สามารถปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับผม โอเคนะครับผม ในส่วนของ นี่นะครับ หน้าไม้MINI นะครับผม ตัวนี้นะครับผม สามารถยิงขวดแตกได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ยิงขวดแตกนะครับ ยิงปลาทะลุนะครับผม ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้มีรางเสริมติดให้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นราง 11 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับผม ผมก็ติดเลเซอร์ให้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ หาอยู่นะครับผม ตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะทำจากโลหะทั้งตัวนะครับ แล้วก็ตัวด้ามจับตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของไม้แท้นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นไม้แท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ตัวจับนะครับจะเป็นแบบโลหะทั้งตัวเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ไกยังเป็นโลหะเลยนะครับผม โอเคนะครับ สวยงามนะครับผม ตัวนี้ส่งกำลังโดยใช้นะครับผม จะเป็นในส่วนของ คันเหล็กนะครับผม นี่นะครับ คันเหล็กแล้วใช้ลวดดึงนะครับผม นี่นะครับ ส่งกำลังโดยใช้คันเหล็กนะครับ วิธีการงอนะครับผม ตัวนี้นะครับผมแรงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ จะมีเบลลิ่งนะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ ตัวนี้มีเบลลิ่งถึง 4 ตัวนะครับผม ใช้เอ็นนะครับผม เอ็นอย่างเส้นอย่างใหญ่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เพื่อส่งกำลังนะครับผม ให้ลูกออกนะครับ โอเคนะครับผม สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ พกพาสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับ มีศูนย์หน้าให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ใส่เลเซอร์ก็เล็งตรงศูนย์หน้านี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ยิงขวดแตกนะครับ สมาชิกทุกท่าน นี่นะครับ วิธีขึ้นลำก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีขอเกี่ยวตรงนี้ให้นะครับ นี่นะครับ ให้ท่านนะครับ ดึงตรงนี้นะครับ ดึงนะครับผมดึงให้มาถึงล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูก 6 มิลอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตใส่ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ดันออกตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะมีล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ป้อนลูก 6 มิลไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ได้ประมาณ 10ถึง15 นัดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะป้อนให้ดูนะครับ ผมจะป้อนไป 3 นัดพอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ป้อนลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดคันลังลงนะครับ นี่เขาก็จะดันมาอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกเหล็กจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เวลาเราขึ้นลำนะครับ ผม ขึ้นลำนะครับ ขึ้นลำก็ ดึงไปข้างหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นลำนะครับ ลูกเขาก็จะตกลงมาเองนะครับ มาอยู่ตรงร่องนี้นะครับ แล้วก็จะใช้สาย สลิงตัวนี้นะครับ เป็นแรง ดันลูกออกไปนะครับ ผมดันลูกออกไปนะครับ ตัวนี้ยิงขวดแตกได้เลยนะครับ ผม โอเคนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ผมเล็กกระทัดรัดนะครับ ผมพกพาสะดวกนะครับ ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ ท่านไหนที่กำลังหาอยู่ก็ รีบเลยนะครับ ผมสินค้ามีจำกัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม แรงนะครับ ผมพกกระทัดรัดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ส่วนของราคานะครับ ผมราคาจะอยู่ที่ 1,650 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ เก็บปลายทางบวก 100 บาทนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ผม ขอย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,650 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับ ผมค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ ปลายทางบวก 100 บาทนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผมโอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ